สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคาบเรียนนี้นะคะ จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นป .ห้า นะคะอของภาคเรียนที่สองในบทที่สี่เรื่องของบัญญัติไตรยางศ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันในหน้าที่สิบสองนะคะ หน้าสิบสองนะคะ ซึ่งจะมีแบบฝึกหัดทั้งหมดหกข้อด้วยกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ เรามาดูข้อมูลความรู้นะคะของคำว่าบัญญัติไตรยางศ์นะคะ บัญญัติไตรยางศ์นะคะ เป็นโจทย์ปัญหาการคูณและการหารที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่าง ปริมาณของสิ่งของของสิ่งสองสิ่ง สิ่งละสองจำนวนนะคะ โดยโจทย์จะกำหนดปริมาณของสิ่งสองสิ่งให้สามจำนวน เป็นปริมาณของสิ่งเดียวกันสองจำนวน และเป็นปริมาณของอีกสิ่งหนึ่งหนึ่งจำนวนนะคะ เราอาจจะหาปริมาณของอีกสิ่งหนึ่ง อีกหนึ่งจำนวนได้โดยการใช้บัญญัติไตรยางศ์นะคะ การเขียนแสดงวิธีการหาคำตอบนะคะ โดยใช้บัญญัติไตรยางศ์นะคะทำได้ดังนี้นะคะ บรรทัดที่หนึ่งนะคะ บัญญัติไตรยางศ์นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมดสามบรรทัดนะคะ บรรทัดที่หนึ่งจะเขียนความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณของสิ่งสองสิ่งตามที่โจทย์กำหนด โดยให้จำนวนของสิ่งที่ต้องการไว้ทางขวามือนะคะ ให้จำนวนสิ่งที่ต้องการไว้ทางขวามือนะคะ บรรทัดที่สองนะคะ จะหาจำนวนสิ่งที่อยู่ทางขวามือโดยให้จำนวนของสิ่งที่อยู่ทางซ้ายมือเป็นหนึ่งหน่วย บรรทัดที่สองนะคะ หาจำนวนที่อยู่ทางขวามือ โดยให้จำนวนสิ่งของที่อยู่ทางซ้ายมือเป็นหนึ่งหน่วย ก็คือการเทียบหนึ่งนะคะ ต่อไปบรรทัดที่สาม เป็นการหาจำนวนของสิ่งของที่อยู่ทางขวามือตามที่โจทย์ต้องการนะคะ เรา เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ในการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์นะคะจากโจทย์นะคะ ส้มแปดถุงนะคะ ส้มแปดถุง แต่ละถุงมีจำนวนเท่ากัน นับรวมกันได้สี่สิบผล ถ้าอุดรซื้อส้มหกถุง จะได้ส้มทั้งหมดกี่ผลนะคะ มีส้มมีทั้งหมดแปดถุงด้วยกันนะคะ แต่ซื้อแค่หกถุงนะคะ จะได้ส้มทั้งหมดกี่ผลนะคะ เราก็มาเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ส้มแปดถุงมีสี่สิบผลนะคะ บรรทัดที่หนึ่งนะคะ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณของสิ่งของสองสิ่งก็คือแปดถุงมีสี่สิบผล บรรทัดที่สองเป็นการเทียบหนึ่งคือหาหนึ่งผลว่ามีอ่าหนึ่งถุงว่ามีเท่าไหร่นะคะ ถ้าส้มหนึ่งถุงก็จะมีเราก็นำสี่สิบตั้งหารด้วยแปดอันนี้เราเขียนในรูปของแนวนอน หรือเราจะเขียนในรูปของเศษส่วนก็จะได้เศษสี่สิบส่วนแปดผลนะคะ อันนี้เป็นบรรทัดที่สองเทียบหนึ่งนะคะ บรรทัดที่สาม บรรทัดที่สามเป็นการหาจำนวนสิ่งของที่อยู่ทางขวามือนะคะ ทางขวามือนะคะ ตามที่โจทย์ต้องการ โจทย์ต้องการอะไร โจทย์ต้องการรู้ว่าส้มหกถุงมีกี่ผลนะคะ เราก็นำหกไปคูณเศษสี่สิบส่วนแปดนะคะ ตัดทอนกันก็จะได้เท่ากับสามสิบผลนะคะ ดังนั้นอุดรซื้อส้มหกถุงก็จะได้ส้มทั้งหมดสามสิบผลนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าจากโจทย์นะคะ โจทย์เขาจะถามนะคะ ถามเป็นจำนวนผลส้ม เพราะฉะนั้นเราจะต้องเขียนนำจำนวนผลส้มนะคะ มาไว้ทางขวามือนะคะ มาไว้ทางขวามือนะคะ แล้วก็ถ้าเราจะตรวจคำตอบนะคะสามสิบผลเป็นคำตอบที่ถูกหรือไม่นะคะ เราก็นำส้มแปดถุงมีสี่สิบผลนะคะ ส้มสี่ถุงก็เอาสี่สิบหารด้วยสองจะได้ยี่สิบผล ดังนั้นส้มหกถุงก็จะต้องมีน้อยกว่าสี่สิบแต่มากกว่ายี่สิบ อันนี้เป็นการตรวจคำตอบว่าคำตอบสมเหตุสมผลหรือไม่นะคะ ต่อไปไปดูตัวอย่างที่สอง ร้านค้าจัดรายการส่งเสริมการขาย โดยแจ้งว่าถ้าซื้อสมุดสามเล่ม จะแถมดินสอสองแท่ง หลินซื้อสมุดหนึ่งโหล หลินได้แถมดินสอกี่แท่งนะคะ สมุดนะคะสามเล่มด้วยกันนะคะ จะมีดินสอ สองแท่งนะคะ ถ้าซื้อถ้าซื้อสมุดสามเล่มจะได้ดินสอแถมมา สองแท่ง แต่ถ้าเราซื้อหนึ่งโหลจะได้ดินสอแถมมากี่แท่งนะคะะเราก็มาเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ บรรทัดที่หนึ่งนะคะ เราจะเขียนความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งของสองสิ่งก็คือสมุดสามเล่ม แถมดินสอสองแท่งนะคะ แล้วก็ถ้าสมุดหนึ่งเล่มแถมเท่าไหร่ล่ะ ก็คือเอาสองตั้งแล้วหารด้วยสาม นะคะสองหารด้วยสามอันนี้เขียนในรูปของแนวนอน หรือเขียนในรูปของเศษส่วนก็จะได้เศษสองส่วนสาม ต่อไปเราก็มาเทียบบรรทัดที่สามบรรทัดที่สามคือบรรทัดที่โจทย์ต้องการจะรู้ต้องการจะถามนะคะว่าถ้าสมุดสิบสองเล่ม แถมดินสอเท่าไหร่ เราก็นำสิบสองไปคูณกับเศษสองส่วนสามตัดทอนกันก็จะได้แปดแท่งนะคะ ดังนั้น สมุดหนึ่งโหลก็ จะแถมดินสอได้แปดแท่งนะคะ คราวนี้เราจะสังเกตเห็นว่า สิบสองมาจากไหน เพราะที่โจทย์ไม่มีคำว่าสิบสองอยู่เลยนะคะสิบสองก็มาจากสมุดหนึ่งโหลหนึ่งโหลมีสิบสองแท่งนะคะ เราก็ เขียนสิบสองอ่า สิบสองแทน หนึ่งโหลนะคะ ตรงนี้นะคะ แทนที่จะเป็นหนึ่งโหลเราก็เขียนเป็นสิบสองเล่มนะคะ ต่อไป ต่อไปตัวอย่างที่สามที่สามนะคะ หน่อยมีน้ำสิบสองถัง ถังละเท่าเท่ากัน คิดเป็นปริมาณน้ำทั้งหมดสองร้อยยี่สิบสองลิตร เมื่อใช้น้ำไปจำนวนหนึ่ง ปรากฏว่ายังเหลือน้ำอีกแปดถัง หน่อยเหลือน้ำกี่ลิตรนะคะเราจะสังเกตที่โจทย์ว่าโจทย์ถามเป็นลิตรนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องนำหน่วยลิตรนะคะไปไว้ทางขวามือวิธีทำนะคะ บรรทัดที่หนึ่งน้ำหนึ่งถังคิดเป็น สองร้อยยี่สิบสองลิตรนะคะ พอบรรทัดที่สองเราก็มาเทียบหนึ่งนะคะถ้าน้ำหนึ่งถังคิดเป็นเท่าไหร่เราก็นำสองร้อยยี่สิบสองลิตรตั้งนะคะแล้วก็หารด้วยสิบสองนะบรรทัดที่สามคือสิ่งที่โจทย์ต้องการจะถามนะคะน้ำแปดถัง คิดเป็นเท่าไหร่นะคะน้ำแปดถังก็คิดเป็นนำแปดไปคูณเศษยี่สิบเศษสองร้อยยี่สิบสองส่วนสิบสองเสร็จแล้วตัดทอนกันก็จะได้หนึ่งร้อยสี่สิบแปดลิตรนะคะดังนั้นหน่อยก็จะเหลือน้ำหนึ่งร้อยสี่สิบแปดลิตรนะคะ ก็จบกันไปนะคะตัวอย่างเรามาเริ่มแบบฝึกหัดด้วยกันทั้งหมดมีหกข้อด้วยกันนะคะในหน้าที่สิบสองอยู่ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทเล่มที่สองชั้นป ห้า หน้าที่ หน้าที่สิบสองนะคะมาดูข้อหนึ่งกันเลย กิฟรินน้ำส้มสี่ขวดใส่แก้วแก้วละเท่าๆกันได้แปดแก้ว ถ้ากิฟมีน้ำส้มสิบขวดจะรินได้กี่แก้ว โจทย์ถามเป็นแก้วนะคะไม่ได้ถามเป็นขวดนะคะถามเป็นแก้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาหน่วยแก้วนะคะจำนวนแล้วก็หน่วยแก้วมาไว้ทางขวามือนะคะบรรทัดที่หนึ่งนะคะ น้ำส้มสี่ขวดรินใส่แก้วเท่าๆกันได้แปดแก้วนะคะบรรทัดที่สองเรามาเทียบหนึ่งนะคะถ้าน้ำส้มหนึ่งขวด จะรินใส่แก้วได้เท่าไหร่นะคะเราก็เอาแปดตั้งนะคะแล้วก็หารด้วยสี่แต่เราจะเขียนในรูปของเศษส่วนบรรทัดที่สาม ถ้าน้ำส้มสิบขวดนะคะรินใส่แก้วได้เท่าไหร่เราก็เอาสิบไปคูณเศษแปดส่วนสี่นะคะแล้วก็ตัดทอนกันได้เท่ากับยี่สิบแก้วนะคะดังนั้นกิฟมีน้ำส้มสิบขวดจะรินใส่แก้วได้ยี่สิบแก้วนะคะต่อไปข้อสอง น้ำยาซักผ้าหกถุงใช้ซักผ้าครั้งละเท่ากันได้เก้าสิบครั้งถ้าอันมีน้ำยาซักผ้าสิบถุงจะใช้ซักผ้าได้กี่ครั้ง หกถุงนะคะซักผ้าได้เก้าสิบครั้งถ้าสิบถุงซักผ้าได้กี่ครั้งก่อนที่เราจะหาว่าสิบถุงซักผ้าได้กี่ครั้งเราจะต้องไปเทียบก่อนว่าหนึ่งถุงจะซักได้กี่ครั้งนะคะเราก็มาเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ น้ำยาซักผ้าหกถุงซักได้เก้าสิบครั้ง เทียบหนึ่งเลยค่ะถ้าหนึ่งถุงซักได้ ซักผ้าได้เท่าไหร่เราก็นำเก้าสิบตั้งแล้วก็หารด้วยหกเราเขียนในรูปของเศษส่วนได้เศษเก้าสิบส่วนหกนะคะพอบรรทัดที่สามนะคะเป็นการถามว่าถ้าน้ำยาซักผ้าสิบถุง จะใช้ซักผ้าได้เท่าไหร่นะคะเราก็เอาสิบไปคูณเศษเก้าสิบส่วนหกนะคะก็คือเก้าสิบเอ๊ะสิบคูณเก้าสิบหารด้วยหกได้เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบครั้ง นะคะก็ อันนะคะ ใช้น้ำยาซักผ้าสิบถุงซักผ้าได้หนึ่งร้อยห้าสิบครั้ง ต่อไปข้อสาม กฎจพรมีกุหลาบหนึ่งร้อยดอกนำมาจัดเป็นห่อห่อละเท่าๆกันได้สี่ห่อ ถ้ากฎจพรมีกุหลาบ สองพันห้าร้อย ดอกจะจัดได้ทั้งหมดกี่ห่อนะคะจากโจทย์นะคะกุหลาบหนึ่งร้อยดอกจัดได้สี่ห่อถ้ากุหลาบ สองพันห้าร้อย ดอกจะจัดได้กี่ห่อ นะคะ บรรทัดที่หนึ่งเลยค่ะกุหลาบหนึ่งร้อยดอกจัดเป็นห่อห่อละเท่าๆกันได้สี่ห่อนะคะ ถ้าหนึ่งดอก จัดเป็นห่อได้เท่าไหร่นะคะเราก็นำสี่ตั้งแล้วหารด้วยหนึ่งร้อยนะคะเขียนในรูปของเศษส่วนบรรทัดที่สาม ถ้ากุหลาบ สองพันห้าร้อย ดอกจัดเป็นห่อได้เท่าไหร่เราก็นำ สองพันห้าร้อย ไปคูณกับเศษสี่ส่วน ร้อยตัดทอนกันได้เท่ากับหนึ่งร้อยห่อนะคะเพราะฉะนั้นกฎจพรก็มีกุหลาบ มีกุหลาบ สองพันห้าร้อย ดอกเนี่ยจะจัด จะจัดเป็นห่อได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห่อนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ การสอบคัดเลือกครั้งหนึ่งคะแนนเต็มสี่ร้อยคะแนน หยกสอบได้สามร้อยหกสิบคะแนน ถ้าคิดคะแนนเต็มหนึ่งร้อยคะแนน หยกจะได้กี่คะแนนโจทย์ถามเป็นคะแนนนะคะอันนี้หน่วยเป็นคะแนนหมดเลยนะคะเราก็นำมาเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะบรรทัดที่หนึ่งจะเป็นความสัมพันธ์ของสิ่งสองสิ่งนะคะก็คือคะแนนเต็มสี่ร้อยคะแนนสอบได้สามร้อยหกสิบคะแนน แล้วบรรทัดที่สองเรามาเทียบหนึ่งถ้าคะแนนเต็มหนึ่งคะแนนล่ะจะได้เท่าไหร่เราก็นำสามร้อยหกสิบตั้งนะคะแล้วก็หารด้วยสี่ร้อยก็คือเศษสามร้อยหกสิบส่วนสี่ร้อย แต่ถ้าคะแนนเต็มหนึ่งร้อยคะแนนนะคะเราก็จะนำหนึ่งร้อยคะแนนไปคูณกับเศษสามร้อยหกสิบส่วนสี่ร้อยหรือหนึ่งร้อยคูณสามร้อยหกสิบหารด้วยสี่ร้อยนะคะตัดทอนกันได้เท่ากับเก้าสิบคะแนนเพราะฉะนั้น ในการสอบครั้งนี้นะคะยกจะสอบได้เก้าสิบคะแนนถ้าคะแนนเต็มหนึ่งร้อยนะคะต่อไปข้อที่ห้า ข้าวสารเจ็ดสิบห้ากิโลกรัมแตนนำมาบรรจุใส่ถุงถุงละเท่ากันได้หกถุงแตนมีข้าวสารห้าสิบกิโลกรัมจะบรรจุได้กี่ถุงความหมายคือข้าวสารเจ็ดสิบห้ากิโลกรัม ใส่บรรจุถุงได้หกถุงเจ็ดสิบห้ากิโลกรัมบรรจุถุงได้หกถุงถ้าห้าสิบกิโลกรัมจะบรรจุถุงได้กี่ถุงนะคะบรรทัดที่หนึ่งเราก็เขียนเลยนะคะข้าวสารเจ็ดสิบห้ากิโลกรัมบรรจุได้หกถุง ถ้าหนึ่งกิโลกรัมล่ะเราต้องเทียบหนึ่งในบรรทัดที่สองนะคะเราก็นำหกตั้งแล้วหารด้วยเจ็ดสิบห้าโดยเขียนในรูปของเศษส่วนนะคะบรรทัดที่สามโจทย์ถามว่าถ้าข้าวสารห้าสิบกิโลกรัมบรรจุใส่ถุงเท่าไหร่เราก็เอาห้าสิบไปคูณเศษหกส่วนเจ็ดสิบห้านะคะหรือ ห้าสิบคูณหกหารด้วยเจ็ดสิบห้าเท่ากับสี่ถุงนะคะเพราะฉะนั้นแตนมีข้าวสารห้าสิบกิโลกรัมเนี่ยเอาไปบรรจุใส่ถุงได้ทั้งหมดสี่ถุงด้วยกันนะคะต่อไปข้อที่หก สมพรทำขนมบ้าบิ่นสี่สิบสองถาด ใช้มะพร้าวอ่อนสามกิโลกรัม ถ้าลูกค้าสั่งขนมบ้าบินหนึ่งร้อยสิบสองถาด ต้องใช้มะพร้าวอ่อนกี่กิโลกรัมนะคะ จากโจทย์นะคะบ้าบินสี่สิบสองถาดใช้มะพร้าวสามกิโลกรัม ถ้าบ้าบินหนึ่งร้อยสิบสองถาดจะใช้มะพร้าวเท่าไหร่นะคะอันดับแรกนะคะเราก็เขียนเลยบรรทัดที่หนึ่ง บ้าบินสี่สิบสองถาดใช้มะพร้าวอ่อนสามกิโลกรัมนะคะอย่าลืมนะคะโจทย์ถามเป็นกิโลกรัมเพราะฉะนั้นหน่วยกิโลกรัมจะต้องมาอยู่ทาง ขวามือบรรทัดที่สอง ถ้าขนมหนึ่งถาดใช้มะพร้าวเท่าไหร่นะคะเราก็เอาสามตั้งแล้วหารด้วยสี่สิบสองหรือเขียนในรูปของเศษส่วนได้เศษสามส่วนสี่สิบสองเสร็จแล้วเราก็นำหนึ่งร้อยสิบสองถาดไปคูณกับ เศษสามส่วนสี่สิบสองนะคะ หรือถ้าเราจะกดคิดเครื่องคิดเลขเราก็จะกดได้หนึ่งร้อยสิบสองคูณสามแล้วก็หารด้วยสี่สิบสองได้เท่ากับแปดกิโลกรัมนะคะเพราะฉะนั้นสมพร ต้องใช้มะพร้าวแปดกิโลกรัมในการทำขนมหนึ่งร้อยสิบสองถาดนะคะก็จบกันไปแล้วนะคะทั้งหมดหกข้อแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ